โอเคครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Phum Wave Zing กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา test นะครับว่าใส่ cam มาแล้วจะวิ่งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาวัด จี พี เอส กันให้ดูนะครับ ไล่เบามานะครับดูไล่เบามาเหยียดแค่ ก็ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ขี่รถเลยนะครับเพราะฝนมันตกนะครับ พายุเข้านะครับฝนตกหนักมากนะครับก็เลยไม่ได้ขับรถกันนะครับ วันนี้นะครับฝนก็หยุดแล้วเรามา จับ จี พี เอส เวฟร้อยสิบกันให้ดูนะครับวันนี้ เออเดิมๆนะครับคันนี้นะครับได้ หนึ่งร้อยสิบแปด จี พี เอส นะครับ แล้วตอนนี้นะครับสเต็ปคันนี้นะครับที่ทำมานะก็คือโอ้ยเหี้ย ส่วนสเต็ปคันนี้นะครับที่ทำมานะครับก็คือ แคม บี บี อาร์ นะครับแล้วก็เรือนยี่สิบแปดมิลนะครับแล้วก็หัวฉีดนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหัวฉีดอะไรนะ แล้วก็
Okay.
ใส่ท่อนะครับท่อเฮงสุพรรณนะครับ ท่อสเต็ปลูกห้าสี่นะครับ ไม่รู้จะวิ่งไหมนะครับก็ลองดูกันครับ เฮ้ยเสียงเฮียเลยวะ โอ้โหสิบล้อไอ้สัส รอรถก่อนครับรอรถก่อนครับ ก็โอเคไปกันเลยดีกว่านะครับ มา
Run.
โอ้ยแม่ตัดว่ะ แม่งตัดว่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้ จี พี เอส สักเท่าไหร่กันนะครับ ปวดคอชิบหายเลยฟาด เจ็ดโด ระยะทางนะครับสองกิโลนะครับ จี พี เอส อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ จี พี เอส อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแล้วก็ หน้าไมล์นะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่านะครับ ไม่สุดยอดว่ะ สงสัยต้องไปไล่สเตอร์ใหม่นะครับให้มันเล็กลงกว่าเดิมนะครับน่าจะสักประมาณยี่สิบแปดนะครับ สิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวขอสักรอบนะครับขออีกรอบนึง
Okay.
โอเคมาต่อรอบสองนะครับ เมื่อกี้หมอบอยู่นะครับรู้สึกว่ารถมันสายๆนะ ไม่น่ากลัวชิบหาย โอเคครับเราก็ไปเลยนะ
Run.
โอ้ยเหี้ยล้อหลังโคตรสายเลยนะครับ เกือบล้มไปสัตว์ ก็หน้าไม่เหมือนเดิมนะครับร้อยสามสิบกว่ากว่ากว่านะ มาดู จี พี เอส ครับรอบ ปวดคอมันเนี่ยนะ จี พี เอส อยู่ที่ร้อยสิบเจ็ดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็สรุปได้ว่า ก็สรุปได้ว่า ร้อยสิบเก้าร้อยสิบนะครับ แคมท่อสเตอร์นะครับสเตอร์นะครับอยู่ที่สิบสี่ สิบสี่ สามสิบนะครับ ได้ร้อยสิบเจ็ดนะครับเราต้องไปลงสเตอร์ใหม่นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยไปไล่สเตอร์มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไล่สเตอร์ยี่สิบแปดมานะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ยี่ตอนนี้สเตอร์สิบสี่ สาม สิบสี่ สามสิบนี่มันตัดนะครับ ได้ร้อยสิบเจ็ด ก็โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามคลิปด้วยนะครับโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ดีเจ Big Mike
I see those eyes and my walls come down. I spend my life building around, yeah. Though I may try, I can't breathe when you're not around. I can't help it with what I found. You build me up, you break me down, and only you know how. I give it up, I lost my
ดีเจ
You are my weakness.